สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้ง D-Link DSL สองเจ็ดห้าศูนย์ ยู กันนะครับ มาดูกันว่านะครับ เปิดกล่องมาแล้วเนี่ยเราจะพบอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกในส่วนของ power adapter splitter สายโทรศัพท์ หนึ่ง เส้น สาย LAN หนึ่ง เส้น แผ่น ซี ดี คู่มือการติดตั้ง แล้วก็คู่มือการติดตั้งที่เป็นภาษาไทยนะครับ มาดูต่อไปว่านะครับสำหรับตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับ มีอะไร มีพอร์ตการใช้งานอะไรบ้างนะครับ มีเสาในส่วนของ ห้า ดี บี ไอ ให้ สอง เสานะครับ มีพอร์ตสำหรับสาย ADSL นะครับ มีพอร์ต LAN นะครับ ที่เป็น Fast Ethernet สิบทับร้อยเนี่ย สี่ พอร์ตนะครับ มี ยู เอส บี พอร์ตสำหรับต่อ External Hard Disk นะครับ มีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับต่อเชื่อมไฟอะแดปเตอร์ เริ่มขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัว splitter นะครับ จะมีพอร์ตในส่วนของพอร์ตที่เป็นไลน์นะครับ เชื่อมต่อสาย ADSL จาก ที โอ ที True หรือว่า ที บี บี เนี่ยนะครับ เข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ต่อพอร์ตในส่วนของ phone เนี่ยนะครับ เข้ากับโทรศัพท์บ้านนะครับ แล้วก็อีกพอร์ตพอร์ตหนึ่งนะครับ ก็คือพอร์ตที่เป็นโมเด็มเนี่ยนะครับ เข้ากับ ADSL Router นะครับ แล้วก็นะครับ เอาส่วนที่เป็น power adapter เนี่ยนะครับ เสียบกับช่องที่เป็น power หลังจากนั้นนะครับ ให้นำในส่วนของสาย LAN cable เนี่ยนะครับ เสียบเข้ากับช่องที่เป็น LAN port ของตัว ADSL Router แล้วก็มาเชื่อมกับในส่วนของพอร์ต LAN ของตัว พี ซี ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนในการที่เข้าไป config ที่หน้า Web Interface อีกทีหนึ่งครับ จากนั้นให้เราเปิดในส่วนของ Web Browser แล้วพิมพ์ในส่วนของ ไอ พี Default ของตัว ADSL Router นั่นก็คือ ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์ก็จะลิงก์ไปยังหน้าแรกในส่วนของตัว ADSL Router นะครับ ซึ่งเราจะต้องใส่ในส่วนของ username password แล้วก็ validate code ในส่วนของ default ของ ADSL Router username default คือ admin แล้วก็ password ก็เป็น admin นะครับ validate code ก็คือโค้ดที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ V K L Y J ซึ่งจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เรา access เข้ามา หลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ หน้าจอแรกที่เราเห็นก็จะเป็นหน้าจอในส่วนของ Wizard แล้วก็ Setup Wizard ที่จะช่วยให้เราติดตั้งในส่วนของ ADSL Router ได้ง่ายขึ้นนะครับ คลิกในส่วนของ Setup Wizard นะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการติดตั้งโดยผ่าน Setup Wizard จะโชว์ในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนว่าเราจะมีการทำอะไรบ้างนะครับ คลิก Next ไปขั้นตอนถัดไปนะครับ เอ่อ เราสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของ Admin Password ในการที่ Access เข้า Router ได้ที่หน้าจอนี้นะครับ โดยการที่พิมพ์ Password นะครับ Current Password นะครับ นั่นก็คือ Admin นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Password ใหม่นะครับ ที่เราต้องการจะตั้งเนี่ยเป็นอะไร เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ นะครับ หรือไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็คลิกในส่วนของ Skip นะครับ คือข้ามไปนะครับ สเต็ปถัดมานะครับ จะเป็นการตั้งค่าเวลาให้กับตัว ADSL Router นะครับ ให้คลิกไปที่เมนูนะครับ Automatic Automatically นะครับ Synchronization นะครับ จะซิงค์ไปในส่วนของ เอ็น ที พี Server ของ D-Link นะครับ นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Time Configuration Time Zone เป็นเมืองไทยนะครับ นั่นก็คือ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด นะครับ แล้วก็คลิก Next นะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการขั้นตอนที่ Set up ในส่วนของ Internet Connection นะครับ ให้เลือก Country นะครับ นั่นก็คือประเทศไทยนะครับ เลือก Service Provider นะครับ ก็จะมีชื่อของ Service Provider ที่มีในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ แต่ลิงก์ที่เราใช้ทดสอบเนี่ยนะครับ เป็นลิงก์ของ True นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกในส่วนของ True นะครับ เพื่อที่จะทำการใส่ในส่วนของ Username แล้วก็ Password ของ ADSL นะครับ นะครับ แล้วก็คลิก Next นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ จะเป็นการ Set up ในส่วนของ Wireless Network นะครับ นะครับ โดยปกติแล้วก็จะนะครับ ติ๊กในส่วนของ Enable นะครับ Wireless Network ไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอส เอส ไอ ดี นะครับ นั่นก็คือชื่อของตัว Network Wireless ของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อจาก D-Link เนี่ยนะครับ ไปเป็นชื่ออื่นได้ ซึ่งความยาวของชื่อเนี่ยนะครับ จะต้องไม่เกิน สามสิบสอง character นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Visibility นะครับ Status นะครับ ก็คือสามารถที่จะเห็นชื่อในส่วนของ เอส เอส ไอ ดี หรือไม่นะครับ ให้ mark เป็น visible ไว้ก่อนนะครับทำให้เราสามารถที่จะเช็คการเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของ security นะครับ ก็คือการตั้งค่า password นะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานในส่วนของ wireless ได้เนี่ยนะครับผม recommend ให้ใช้ในส่วนของ ดับเบิลยู พี เอ ทู นะครับ พี เอส เค นะครับ เป็นการตั้ง secure ที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นการเข้าโค้ดที่ดีที่สุดนะครับ และก็จะรองรับการใช้งาน speed ของ wireless นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ดี เอส แอล สองเจ็ดห้าศูนย์ ยู เนี่ยก็จะรองรับ wireless speed สูงสุดที่ สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ก็จะใช้ในส่วนของตัว Pre-share key นะครับ ก็คือรหัสของโค้ดที่เราต้องการที่จะใส่นะครับ ในการที่จะเข้าผ่านในส่วนของนะครับระบบความปลอดภัยของ wireless นะครับ เราสามารถที่จะใส่ตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับนะครับ ตั้งแต่ แปด ตัวนะครับ ถึง หกสิบสาม ตัวนะครับ เป็นชื่อใครก็ได้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วหน้านี้ก็จะโชว์ในส่วนของค่าพารามิเตอร์ในการติดตั้งของเราทั้งหมดนะครับนะครับ คลิกในส่วนของ Apply นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเช็คนะครับ การเชื่อมต่อได้นะครับ โดยเช็คที่เมนูนะครับ Status นะครับ มุมบนขวาสุดเนี่ยนะครับ ที่ช่อง Status นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ Internet Connection Status เนี่ยนะครับ โชว์ค่าเป็น Connected นะครับ แล้วก็ ไอ พี ในส่วนของ ไอ พี แวน เนี่ยนะครับ เราได้ ไอ พี อะไรมานะครับ ตัวนี้ก็คือ ห้าสิบแปดจุดแปดจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ หนึ่งสองหก เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าได้ในส่วนของ ไอ พี address นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทดสอบในการที่จะออกสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ ครับ เราลอง access ออกอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ว่าการ connection ของเรานะครับ สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เราสามารถที่จะ test การทดสอบนะครับนะครับ นั่นคือเราสามารถที่จะใช้งานออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ นั่นคือการติดตั้งเราสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับเอ่อสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ เป็นการติดตั้งพื้นฐานของ ดี เอส แอล ของ D-Link นะครับ รุ่น ดี เอส แอล สองเจ็ดห้าศูนย์ ยู นะครับ ซึ่งการติดตั้งเนี่ยนะครับ จะเหมือนกับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น สองเจ็ดสามศูนย์ ยู ทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันที่speed ความเร็วของ Wireless นะครับนะครับ สองเจ็ดห้าศูนย์ ยู รองรับที่ สามร้อย เมกะบิต per sec แล้วก็รุ่นที่เป็น สองเจ็ดสามศูนย์ ยู รองรับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec เท่านั้นเองนะครับ เชื่อมต่อในการใช้งาน Wireless นะครับ ให้เรานะครับเปิด Utility ของ Wireless ของเครื่องแล็ปท็อปหรือ พี ซี ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับไปในชื่อ เอส เอส ไอ ดี ที่เราตั้งไว้นั่นก็คือ D-Link นะครับ มันจะ pop up ถามในส่วนของ security key ซึ่งเป็น password ที่เราตั้งเอาไว้นะครับนะครับ ในตัวอย่างผมตั้งไว้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับนะครับ Utility จะทำการเชื่อมต่อในส่วนของ Wireless ให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะโชว์ Connect แล้วนะครับ เราทดสอบในการที่จะนะครับเปิดในส่วนของ Web Browser นะครับ ออกสู่การใช้งานอินเทอร์เน็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานนะครับอินเทอร์เน็ตได้ปกตินะครับ